เธอที่ฉันเคยไว้ใจมาในวันนี้ไปนอนอยู่ข้างใคร
มันคลั่งมากแล้วล่ะฉันว่าที่ขับรถไล่ชนคนอื่นเขาเพื่อทำลายหลักฐาน กล้องวงจรปิดก็มีเยอะแยะ
ว่าไม่ได้หรอกค่ะเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ย มันมักจะมีปัญหาเวลาที่มีเรื่องสำคัญเสมอๆละค่ะ
ฟินเขียนอีเมลกับ password เนี้ยด้วยลายมือ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยค่ะ ขนาดชื่ออีเมลนะ ยังมีชื่อของวีนัสอยู่ด้วยเลยอะ
Password อันนี้มันมีความหมายอะไรไหมอะ
มันเป็นวันเดือนปีเกิดของไอครับ
ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยอะเจ้
แต่ในแท็บเล็ตของฟินอะ มันมีแอปของกล้องที่แอบถ่ายเอาไว้ ซึ่งมันบันทึกคลิปทั้งหมดเอาไว้ ถ้าฟินอะติดตั้ง อัตโนมัติที่มัน sync กับ Google Drive อะข้อมูลก็จะอยู่ในนั้นทั้งหมด
Google Drive มันเป็นพวกพื้นที่จัดเก็บข้อมูลออนไลน์แบบพวก Dropbox iCloud อะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ ถ้าเราตั้ง sync กับมือถือหรือว่าแท็บเล็ต ข้อมูลจะถูกอัปโหลดขึ้นพื้นที่พวกนี้อัตโนมัติเลย
นี่คลิปนี้ ที่ฟินทำไว้นี่
ไอ ขอให้เป็นไอนะ ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ เพราะว่าถ้าเป็นวีนัส มันคงหมายความว่าเราแพ้แล้ว ถ้าดูมาจนถึงตอนนี้ นั่นคงหมายความว่าฟินตายแล้ว ไอ ขอบคุณไอมากนะ ที่ไอดีกับฟินมาตลอด ฟินขอโทษ ที่ฟินทำร้ายไอ ที่เรื่องมันมาไกลขนาดนี้ มันเป็นเพราะว่าฟินหลงผิด ฟินเลือกทางเดินผิด ฟินเห็นทางลัดที่จะประสบความสำเร็จ โดยที่ฟินไม่รู้เลยว่าปลายทางของมันจะเป็นเหว ฟินขอให้การชดใช้ของฟินครั้งนี้ไม่สูญเปล่า ฟินขอให้เราจับคนผิดมาลงโทษได้ ไอสมควรมีชีวิตที่ดี มีความสุข คุณชวิน ผมฝากคุณดูแลไอด้วยนะ โชคดีนะไอ
เสียดายเนอะ พอคนเราคิดได้อะ แต่จะกลับตัวกลับใจมันก็ไม่ทันซะแล้วอะ
ฉันโชคดี ที่รอดมาได้ แต่เป็นโชคร้าย เลยต้องแลกด้วยชีวิต
นี่พี่วี เอามานี่
ทำกับพี่อย่างนี้ พี่ให้โอกาสแล้วทำกับพี่
พี่วี
นี่เหรอฮะ
พี่จะให้ผมทำยังไง พี่ให้ไอ้เมฆยกความผิดให้ผมทุกอย่างทั้งที่ความจริงแล้วพี่คือคนที่ทำทุกอย่างทั้งหมด พี่วี พี่วีพี่วี เอามานี่ เอามานี่
มันไม่สำเร็จ พี่ก็เลยต้องรับบทเหยื่อที่น่าสงสารนี้ต่อไป วีนัส แกมันไอ้คนโรคจิต
เจ้ ส่งคลิปนี้ให้ตำรวจเลยดีไหมอะ
อย่าพึ่ง วีนัสมันชอบเล่นใหญ่ เราต้องเล่นใหญ่ให้สมศักดิ์ศรีของมัน
แล้วโต๊ะอีกสองโต๊ะตรงนี้อยู่ตรงไหน เอาออกมาวางเลย พี่บอกแล้วว่าเท่านี้มันไม่พอ แล้วถ้าเกิดว่าเริ่มงานแล้วสื่อต้องอยู่หน้างานทั้งหมดเข้าใจไหมคะ
ค่ะคุณริสา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอาจจะขอแป้งสักหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ เออเดี๋ยวเอากระเป๋าวางไว้บนโต๊ะก่อนไหมคะ จะได้ไม่เกะกะไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษค่ะ อืม ตั้งแต่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของริสามาบอกเลยนะคะว่างานนี้ริสาตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ งานนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราจะพลาดไม่ได้
วีนัสมันจ้างการ์ดไว้เพียบเลยค่ะ สงสัยว่ามันกลัวพวกเราจะเข้าไปก่อกวนในงาน แบบนี้ เราน่าจะลักลอบเข้างานยากแล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ลบรอยแผลเป็นแบรนด์ลิสาค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณลิสาไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะว่ามีไลฟ์โค้ชชื่อดังมาร่วมหุ้นด้วย ขอเสียงปรบมือให้กับคุณลิสาและโค้ชวีนัสค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่าวันนี้นะคะจะไม่ใช่แค่งานเปิดตัวครีมเพียงอย่างเดียวแต่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะทุกคนสามารถที่จะเป็นหุ้นส่วนกับวีและคุณริสาได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ถ้าใครได้ทราบถึงที่มาที่ไปของแบรนด์นี้แล้วจะรู้ได้เลยว่า ทำไมวีถึงได้เลือกที่จะมาทำงานร่วมกับคุณริสา
ริสาเนี่ยอยากจะแชร์นะคะความประทับใจที่ริสามีให้กับตัวโค้ชวีนัทมากๆเลยนะคะโค้ชวีนัทเนี่ยบอกริสาชัดเจนเลยนะคะว่าอยากจะแบ่งยอดขาย สิบเปอร์เซ็นต์ บริจาคเป็นการกุศลค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบกัน วีเป็นเหยื่อ ถูกทำร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจมา ซึ่งแผลเป็นทางร่างกายของวีค่อยๆจางลงค่ะเพราะครีมตัวนี้เลยค่ะ
และในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญทุกท่านพบกับโฆษณาตัวแรกของครีมลบรอยแผลเป็นแบรนด์ลิสาได้เลยค่ะ
อีตอน อีโค้ชลวงโลกทุกคนอย่าไปเชื่อมันนะคะอีเนี่ยมันตอนค่ะ
คุณ
โอ๊ย
ทำอะไรอะไป
ปล่อยดิไป
ไปเฮ้ย
ไป
ลากตัวไป
ไป ไป ไปเว้ยไป ไป ไป ไป
ไป
ไป
ลากตัวไปเลย
ไป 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 ไปเว้ย
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ วีเองเจออะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆเลยค่ะ เวลาที่จะเริ่มต้นทำอะไรดีๆและอาจจะไปกระทบกระทั่งต่อผลประโยชน์ของธุรกิจคนอื่นนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ
ไปนะเว้ยไปโอ๊ย โอ๊ย
ไปให้พ้นนะ
ระวังไว้ให้ดีๆล่ะเดี๋ยวฉันจะแอบเข้าไปอีก
ถ้างั้น เฝ้าไว้
ครับ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะคะเชิญเลยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้กันดีกว่าไหมคะระหว่างที่รอจอใครมีคำถามยกมือขึ้นได้เลยค่ะ คุณผู้หญิงท่านนั้นค่ะ
ลูกศิษย์คนโปรดของโค้ชมาตามคำเชิญแล้วค่ะ อยากทราบว่าผลิตภัณฑ์รอบนี้เนี่ยจะมีของออกมาขายไหมคะ แล้วโรงงานเนี่ยตั้งอยู่บนสุสานหรือว่าฮวงซุยอีกเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วเป็นออกัสโมเดลหรือเปล่าคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะโค้ชอยากทราบว่าที่ทำแบรนด์ขึ้นมาเนี่ย ทำเพื่อบังหน้าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าคะโค้ช
กาดอยู่ไหนคะ มาจับตัวผู้หญิงคนนี้ออกไปด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณโค้ชมากๆเลยนะคะ ที่สอนให้ไอตั้งเป้าหมาย โค้ชจะต้องภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะตั้งแต่ที่โดนโค้ชทำร้าย ไอก็ตั้งเป้าหมายในชีวิตชัดเจนเลยว่า ชาตินี้ ไอต้องเปิดโปงให้ทุกคนได้เห็น ว่าธาตุแท้ของโค้ชเป็นคนยังไง
พี่จะให้ผมทำยังไง พี่ให้ไอ้เมฆยกความผิดให้ผมทุกอย่างและในความจริงแล้วพี่คือคนที่ทำทุกอย่างทั้งหมด ทั้งเรื่องออกัส พี่รู้แต่แรกแล้วว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ แต่พี่ก็หลอกให้คนเอาเงินมาลงทุน พี่ดึงผมมาเป็นหุ้นส่วนดึงผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ หลอกให้ผมตั้งบริษัท ทั้งที่ความจริงแล้วพี่เตรียมทุกอย่างไว้เพื่อโยนความผิดมาให้ผม
ถ้าเธอเล่นตามน้ำ ไม่แวงมาหักหลังพี่ตั้งแต่แรกเรื่องทุกอย่างไม่เป็นอย่างนี้หรอกเป็น
และจะให้ผมทนอยู่กับคนอย่างพี่เหรอ พี่ดูคุณนนท์ดิเขารักพี่ศรัทธาพี่แต่พี่ก็ยังให้ไอ้เมฆไปฆ่าเขา
พี่ต้องรอให้นนท์มาแฉพี่ทั้งหมดและพี่ยอมติดคุกเหรอ
อย่าทำอย่างเขา อย่าให้ฉันรอ